หาจากฝั่งนี้แหละ
อ๋อ ว้าวไม่ได้บอกค่ะ
หาได้จากฝั่งนี้ไม่ต้องมี
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ
เอ้า
ไปไปมิ้นมิ้น
ทุกคน เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนเติมหน้าก่อนไปเที่ยวผับกันค่ะนี่จะเป็นโอกาสเดียวแล้วที่เราได้อยู่รวมตัวกันแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นให้โอกาสทุกคนในการแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆนะ
โอ้ยลูกพากูแค่สวิงกิ้งก็พอเหมือน
ได้ยินไหม swinging ก็พอนี่ไม่ทันไปเลย swingking
ไปมุกไปขายองค์พระก่อน
ของกูอ่ะแค่
อันนี้คือแต่งไปทำอะไรเนี่ย แต่งไปทำอะไรกันเหรอ
แต่งแต่งไปทำไมเข้าไปก็มืด
จอบจอบ
มีลิปสีนั้นมี
ไม่ใช่คือคนที่ไม่มีผู้ชายมาจีบมันจะพูดแบบนี้แหละ
ไม่มี
คืนนั้นคืนนั้นกูเหมาทั้งผับอ่ะ
ใช่แต่จะบอกว่า
จริงเหรอ
มีผัวรออยู่ที่บ้านอ่ะเข้าใจป่ะผัวเด็กอ่ะรอรอรออยู่ที่บ้านอ่ะ
มีมีแต่ต้องคอยตอบว่ามีผัวแล้วอย่างนี้
ผัว
ขอเบอร์
เลิกกันก็คือจบว่ะเฮ้ยใครยังไม่ทำอะไรไอ้วัดบ้างวะเต้ยได้เห็นคลิปนี้แล้วเต้ยจะเรียกว่าแม่
จริง
ไม่ต้องเครียดแก้วกูยังไม่ได้โจทย์เลย
กูต้องไปเที่ยวด้วยแก้ว
คืนนี้เที่ยวเต็มที่เลย
โอเคนะยังไม่ได้ทำนะ
กูบอกว่ากูยังไม่ได้โจทย์
เลยกันบ้านกันหรอ
เรา
คือมีจนวินาทีสุดท้าย กูยังไม่มีใบเลย
กูนั่นแหละกูเหมือนกูยังไม่ได้กูยังไม่